นี่จ้าผักบ้านๆผักบ้านๆมีผักบุ้ง มีหัวปี มีสโหนมีดอกแค มีมะรุม มีอะไรอีก มีฟักทอง มะนาว ผักบ้านบ้านมุดแล้วโผล่ชาแนล นู้นก็ไก่บ้านๆไก่ไก่ไก่ ไก่ดำ ผักบ้านๆของมุดก็จะมีเยอะแยะเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปต้มผัก วันนี้กินน้ำพริก แม่ไปเก็บผักมาแบบเยอะมาก ดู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  ไปต้มหัวปีไปต้มฟักทองกัน มีดอกแคดอกเอาใจใส่ ผักมะรุมหรือมะเร็ง ดอกสโหนน้อยเรือนงาม นู่นนู่นนู่นผักขม อันนี้ผักคัน โดนแล้วคัน บุ้งของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นมะนาว มะนาว มะนาว ผักค่ะผักผัก ผักบ้าน ผักบ้าน ผักบ้านนะคะ ผักบ้าน โอ้ย นางแมว ขี่หลัง นี่ก็มีแมว แมวแมว มีแมวแล้วก็มีไก่ ปูนน่ะ ไก่บอกว่า ใส่หัวใส่หัว เปียกฝนแล้วยังไปตากฝนอีก เธอเข้าบ้านเข้าร่ม ตากฝนทำอะไร รู้ไหมว่ามันหนาว เข้าบ้านกันแม่เดี๋ยวก็เป็นหวัดกันหรอก ไก่ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องมุดแล้วโผล่ชาแนลก็ต้องขอกราบลาสำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย จุบุจุบุ